ป๊าด อุ้มจั่งแม่นนานมาเนาะอิม
อุ๋มอิ๋ม ว่าแล้วว่าหมู่คุณต้องอยู่นี่ เฮ้ย หมู่คุณมาเฮ็ดหยังอยู่นี่คุณ ไปเร็วๆ คุณไปแต่งตัวใส่ชุดสวยๆ คือฉันเลยนี่ นี่ เนี่ย
สิไปไสอุ้ม
เอ้า ฉันเตรียมชุดไว้หมู่คุณแล้วเด้ ที่เฮาคุยกันเมื่อวานเด้คุณ ว่าสิไปปิกนิกข้างน้ำตก ลืมแล้วติเดี๋ยวนี้
โอ้ย อุ้ม
หยัง
ปิกนิกข้างน้ำตก หมู่ฉันหมายความว่ามาปิกนิกอยู่นี่ล่ะอุ้ม
ปิกนิกอยู่นี่
แม่น
เอ้า สิว่าปิกนิกอยู่นี่จั่งใด อันนี้มันข้างไฮ่นา
โอ้ย อุ้ม
ไปน้ำตกแหม ข้างน้ำตก ไปปิกนิกอยู่ข้างน้ำตก
นั่นเด้น้ำตก คุณขวามาเมื่อกี้
นั่นนั่น คุณเห็นบ่นั่น
อุ๊ย มันบ่แม่นน้ำตกดอกนั่นน่ะนะ
โอ้ย น้ำตกนั่นล่ะอุ้ม
น้ำใส่ไฮ่นาซื่อ
เอ้า ก็น้ำมันไหลจากเทิงลงล่างแหมอุ้ม มันก็เป็นน้ำตกตั๊ว คุณน่าคิดไปเอง
เนาะ คุณน่ะ มา มา มาเฮ็ดแนวกินซอยกัน
บ่
มาซะก็มาซะ
บ่เฮ็ดดอก คุณเฮ็ดโลด เกลียดแล้ว ไปน้ำตก
ปรุงเครื่องเลย
ผงนัว น้ำตาล ปลาแดก น้ำปลา บักนาว บักกอก
เอาทัพพีให้ฉันหน่อย เอาอิมสิ
ปาด
แซ่บแล้ว
แซ่บ
มาอิม เข้าไปกินข้างน้ำตก อุ้ม แนวกินแล้วล่ะเด้ มากินกับซุมฉันทำไม
บ่
เอาอุ้มบ่กินติ
ก็ยังว่าบ่
ฉันจะเอิ้นคุณเทื่อสุดท้าย คันคุณบ่กิน หมู่ฉันก็สิกินเบิดก่อน ปะอุ้มเฮา
ปะ
กินก็ได้ อย่าไป
โอ้ ฉันว่าจะยัง
เอาอิม
คันฉันบ่หิวข้าวนะจ้างฉันก็บ่กิน เฮามากินข้างน้ำตกนี่ก็ได้บรรยากาศดีเด้เนาะ
เอาอุ้มเมื่อกี้คือเขียนให้มุฉันอยู่
ฮะ ยังแค่ติมื้อนึง
แมน
แมน
<laughs> ฉันลืมไป <laughs>